มาถึงแล้วใช่ที่นี่ไหม
ใช่ ยูมะ
เฮ้ย
เป็น dog sled
หมาอะไรคะ
มีหมาแล้ว หมาลากเลื่อน เป็นหมาเนี่ย
ไม่เป็นหมาพันธุ์อะไรคะ
น่าจะเป็นไซบีเรียนนะ อาจจะมีหลายนี่ไง
ไม่มีมีหลายพัน
นี่ไงมีไซบีเรียน
โอ้มีเต็มเลย
หนูจับได้ไหมคะ
ไม่ก็น่าจะได้นะ อุ้ยมีเซนต์เบอร์นาร์ดด้วย
โอ้
เขามีป้ายชื่ออยู่ ตัวเขาดูผอมบางจังเลยลูกเนาะ
นั่นสิคะ
ลากไหวเหรอ
ฮัลโหลหมาหมาน้อย ไม่น้อยแล้วอย่างเงี้ย
นี่ตัวนี้ก็เจ็บป่ะตัวนี้จับได้ป่ะเมื่อกี้เห็นมีคนมาจับ
อืมแต่หน้าตาน่ารักนะ
เออ
คนละสี่พันเยนค่ะ
สี่พันเยน
ใช่
ขี่นานเท่าไหร่คะ
เอ่อ ขี่แป๊บเดียว <laughs> ทั้งหมดอะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็คือเล่นกับหมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปขี่ ขี่แค่สี่ร้อยเมตรเอง
Thank you so much. え、 dog sliding ticket.
โอเค
Three person.
น่ารักไหม
น่ารักมาก น่ารักอ่ะ แต่ว่ามันเย็นมาก
ไหน น้ำที่หมากิน <laughs> เป็นน้ำแข็ง
อ๋อนี่ไงน้ำในชามหมาเป็นน้ำแข็งจริงด้วย
ใช่ใช่พิมพ์เอาถุงมือไหมมือแข็งแข็งมาก เขาใจดีนี่เซนต์เบอร์นาร์ดอ่ะอุ้ยดูนี่
อืม <laughs>
ไม่ไม่เป็นไรลูก โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยมาถ่ายรูปกับพี่พิมพ์หน่อยแล้ว นี่อันนี้คือน้องหมาที่เขาเอามาลากเลื่อนนะคะ เขาก็จะมีแบบเอาไปเก็บที่บ้านก่อน
ไปพักไปพักใช่ไหม
ใช่ไปพักไปรอบๆมั้ง เนี่ยตัวเนี้ยจูงกลับไปละ เดี๋ยวไปดูซิว่าเขาไปกลับไปเก็บบ้านฉันว่า
เปลี่ยนตัวมาใช่ไหมคุณแม่
ตัวนี้เขาเอาคากุมาแล้ว เขาเอาตัวนี้ไปเก็บแล้วเขาก็จะเอาเจ้าตัวใหม่มา
คือตอนที่ขี่เนี่ยไม่ได้นั่งนะใช่ไหม
ยืนข้างหลังแล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบบ้านไหนมีเด็กน้อยมา
ต้องยืนข้างหลัง
เขาจะให้เด็กน้อยอะนั่งในในเก้าอี้
อ๋อ
แล้วคุณพ่อก็ยืนข้างหลังอะไรอย่างงี้ คุณพ่อคุณแม่ก็ยืนข้างหลัง
เนี่ยไปแล้ว
คือเขามีเปลี่ยนตัวไปมาใช่ป่ะมาก็แรงดีอ่ะ
พอเปลี่ยนใหม่ๆ แรงดี
ตอนนี้เหมือนน้ำมันหมดแบตหมด ก็คือน้องหมาเริ่มขี่ช้าๆแล้วอะไรเงี้ย
อืม แรงตก
แล้วก็ตอนที่ขี่ตอนที่จองมานะ เขามีถามด้วยนะว่าใครน้ำหนักเกินแปดสิบ เพราะว่าอาจจะต้องเพิ่มหมาเหรอหรือไงไม่รู้นะ ใช่ไหมป๋า
อืม
เดี๋ยวดูปลา
ไงป๋าแปดสิบสอง
เราต้องใช้หมาแปดตัว
เพิ่มไป <laughs> ตอนนี้มีหมาสี่ตัว ตอนนี้คือติดลบนะคะ หนาวมาก
เนี่ยเนี่ยวิ่งเอื่อยมากอ่ะ
ใช่แทบจะเดินแล้วว่า แล้วเมื่อกี้มีตัวหนึ่งกระโดดเข้าไปข้างทางด้วยอะ
อืมน่ากลัว
กระโดดบุกขึ้นไป
มีใครขี่แล้วพลิกล้มไหมคะ
ไม่มี แต่เมื่อกี้เขาโดดแล้วเขาก็กลับลงมา นี่ไงเขาให้ป้อนขนม
อ๋อให้ขนม
ได้ขนม
เป็นรางวัลตอนนี้หมาอ่อนแรงมากเลยนะ
อ๋อถ้าใครกินแล้วหมาจะแข็ง
ไปเด็กจิ๋ว
ก่อนเลยไปแล้วมา
อยากยังอยากเขาจะเปลี่ยน
อ๋อน่าจะเปลี่ยนเนี่ยเขาล็อกแล้ว น่าจะต้องเปลี่ยนหมา
ไม่สองตัวเนี้ยมันวิ่งมานานแล้วเหรอ
เอาเก็บทุกตัวเลยเปลี่ยนทั้งล็อตเลยโอ้
อ๋อไปเก็บ
my god ป้า
อ๋อ เปลี่ยนสี่ตัวเลยเหรอแย่แล้ว
เธอไปก่อนเลยป่ะ
อ๋อหรือเขาเห็นน้ำหนักเรา
ไปเอาหมายักษ์ไปป่ะ
เอาไปเซนบนหนัด
เซนบดา
เต็มเบอร์นาสองตัวคู่วู้
ถ้าเราจะไปขี่ที่นอร์เวย์นะแบบขี่ในป่าจริงๆแบบไกลๆเลยอะ
แต่ว่า
ตอนนั้นน่าจะหนาวหงิกตายแน่นอนอะแต่อันนั้นเขาจะมีชุดที่ใส่เลยนะเป็นชุดแบบเป็นแบบยาวๆอย่างเงี้ยของเขาอะโอ้ยมา
หนูว่าหนูไม่ไหว
อ่ามาแล้วอุ้ย มีหมาตัวนี้มาด้วยตัวหนึ่งอ่ะ
เออที่ที่ไม่ใช่ไซบีเรียนอะ
ที่ไม่ใช่หมา
เราวิ่งได้ฮะ
มันน้องหมาไทยเลยอะ <laughs> มันหมาไทยเลยอะ
ไปแล้วป้าไปแล้ว
มาได้วิดีโอก่อนนะ
はい、オッケー。はい。
ไปแล้วโอ้ยมีเสียวมีเสียวเหมือนกัน หมาแรงดีเลยจ้าไป โอ้ย เสียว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 ดู โอ้ยชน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 หมาชนหมาชนหมาขอโทษขอโทษ
すいません。
หมาอยู่เลยโดนชนเลยอ่ะ
よし。曲げてまっすぐなってる。
หมาอยู่นี่แล้วจ้า เย้ ไม่รู้ว่า <laughs> มันบ่นว่าเหนื่อย
ป้ามันจะรออยู่เหรอ
มันบอกว่าเหนื่อยอ่ะ
はい、いいです。もう一回いきます。
ไม่มีใครเคยเป็นแบบป้าเหรอ
ไม่มีไม่มีใครหยุดพี่ไป
ป้าต้องไปอีกรอบ
มามันหยุด
はい、どうぞ。違う、ます。うん。
เมื่อกี้มีอยู่อยู่แล้วอ่ะ
เห็นมันเห็นป้าพี่หัวป้าพี่หยุดอยู่ตรงนั้น
คือหมาเขาก็โดดงับกันเลยหยุด
อ๋อ อ่าตอนน้องพิม
dekjew อย่ากรี๊ดนะ <laughs> บอกอย่ากรี๊ด <laughs>
เดี๋ยวหมาตกใจ
จริงๆหมาสองตัวหน้ามันจะกระโดดกัดกันเดี๋ยวแม่ใครดูดิ
พี่จิ๋วตะโกนว่าหมากัดกันหมากัดกัน
ดูดิกัดกันใหญ่เลยไหม
จริงเหรอ
เออกระโดดงับกัน
แม่หมามันไปไปมันกัดกันอะ
ใช่สองตัวหน้ามันชอบงับกันมันเล่นการโลกเห็นไหม สองตัวหน้า
อย่าร้องสิ
กรี๊ดทำไม
OK です。
ไม่ไหวแล้ว
เอาสร้อยให้เขา
ไม่ไหวแล้ว
อีกครั้งหนึ่งแล้ว
อีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาแต่ว่า ไม่ไหว
ไปไปไปเร็วต้องถ่ายรูปเดี๋ยวไม่ได้
ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทไปเร็ว
มันกัดกันมันกัดกัน
ถ่ายรูป เร็วๆมันไม่เป็นไรมันกัดกันก็ไม่เป็นไร เอาสร้อยให้เขาด้วย อันนี้เราจะถ่ายรูปแล้วนะ
อาชิฮันน่า
มองกล้องสวยๆ อ่ะ
เย้เป็นไงคะ
อ่ะเราไปแล้ว
สัมภาษณ์ความรู้สึกสิคะ ฮะ
มันกัดกันแล้วมันเลยหยุดหยุดไปไปแล้วมันดึงดึงดึงอย่างเงี้ย
ไม่ไหว
ถ่ายรูปให้แม่หน่อยเร็ว ถ่ายไปไหม แคมูนไหวไหมแคมูน แคมูนงอขานิดนึงเขาบอก ยืนชิดๆหน้าอ่างอขานิดนึง ช้ามากแคมูน <laughs> เป็นไงเสียวไหม
ไม่เลยน้องเขาวิ่ง
はい、OK
แม่ทำไมแม่จะล้มไหมคะ
ช้าๆชิวๆเออตรงตรงเลี้ยวตรงเลี้ยวแต่ก็
ตอนเลี้ยวจะล้มทุกคนแหละเขาถึงต้องมีคนไปเฝ้า
อืมอืมอืม
ตอนเลี้ยวมันถ้าบอกไม่มีคนเฝ้าเพราะว่ามันนี่นะรถมันปีนเนี่ยปีนข้างๆอ่ะฉลับเลย
ใช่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 เพราะ <laughs> น้องแบบ
แต่เนี่ยเราจะไปขี่ในธรรมชาติได้ไงนะ
น่าสิคะ
อืม
หมามันก็พาเราพ่อหมดสิคะ
ใช่ แค่ช้ามากอ่ะ
ชิลมากเลย
อ่าเรียบร้อย
หนึ่งสองสาม โอเค
เย้เรียบร้อย thank you thank you thank you bye bye
Thank you ขอไปดูมาแป๊บนึงได้ไหมคะ
ประสบการณ์การขี่หมาตั้งแต่ครั้งแรกในชีวิต
อืมสนุกมากแต่ว่ามันตอนหนูกับป๊าหมาสองตัวนั้นมันกัดกันแล้วมันเลยหยุดหยุดไปไปมันยิ่งเสียวมันพอมัน
เออ ตามว่าสนุกนะ
ใช่แต่ว่าแบบของของหนูจะสนุกกว่าของแม่เพราะพอหมามันกัดกันมันเลยแบบหยุดหยุดไปไปแล้วมันมีแรง
วิ่งเร็ว
ไม่แล้วของแม่ช้ามาก
แบบกระชากกระชาก ใช่มันไม่
แม่รู้สึกว่าวิ่งแบบชิลมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมของพวกหนูอะแบบมันจะปลิวอยู่แล้วอะ
เออ
โดนเหมือนจะกระเด็นออกไปนี่นะคะเป็นชื่อของน้องหมาที่มาลากพวกเราวันนี้
มาลากพวกเรา
ตัวนี้ที่แม่บอกเหมือนหมาไทยคือราคู ตัวนี้ มิรุคุ
มิรุคุตัวไหนที่กัดกันเนี่ย
โอ้มันจำไม่ได้
โคคา
โคคาวโคคาโคโคโอ โคโคเอะไม่รู้ชื่ออะไรกันแน่ค่ะโคคาว
คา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  แล้วใบสุดท้ายที่หนูชอบที่สุดนะคะ เอ้ย เอ้ย
เปิดไม่ได้
อยู่ตำแหน่งไหนฮะส่วนหน้าหรือตรงกลาง
ไม่เอิม
แบ็ค
หลังหลังหลังซ้ายค่ะ ที่อยู่กับหมาไทยอะค่ะ
อ๋อหน้าตาน่ารักเหรอ
ก็คือชิเมะนี่ชิเมะน่ารักมากหนู
อ๋
อ๋
ชอบตัวนี้ที่สุด
อชิเมะโอเค
อ เออ
ตัวที่กัดกันอะคือคาเขากับมิรุกุ อ่าตัวที่กัดกันอะทั้งสองตัวหน้า
เออ ไม่แล้วแม่เราได้ยินพิมพ์ตะโกนว่าบ้ามันกัดกันนะมันกัดกัน
จริงเหรอจริงเหรอ
มันกระโดดงับกันใหญ่เลย
แต่ของแม่คือไม่เลยมันวิ่งแบบวิ่งแบบ smooth chill
แต่ว่าเขาไม่ได้กัดกันแบบทำลายนะคะกัดเล่นใช่ไหมคะ
ช้า
งับเล่นงับเล่น
ๆเออ
เพราะหนูเห็นเขางับไปงับมาแล้วก็มีความสุข
แต่มีเขาแบบมีหันซ้ายหันขวามองนู่นนี่นะมองวิวอะไรอย่างงี้
ตอนหนูกรี๊ดอะหนูเห็นหมาตัวตัวหน้าตรงเนี้ยเขาหันมามองหนูกรี๊ดก็มองกรี๊ดก็มองเพราะหนูไม่ได้กรี๊ดตอนนั้นหนูกรี๊ดอ้าวอ้าวแล้วก็มองมองอย่างเงี้ย
มันตกใจ แม่บอกแล้วว่าอย่ากรี๊ดเดี๋ยวหมาตกใจ
อ่ะก็สนุกดีสนุกดี
สนุกดีถ้าเกิดใครมาที่ฟูราโนะก็มาเล่นได้นะคะก็คือสั้นๆก็คือเป็นประสบการณ์สั้นๆแบบว่า
สนุก ใช
บางที่เขาจะแบบไปขี่ในป่าจริงๆ
่
ปาว่าดีแล้วล่ะไม่นั้นมัน
ยาวๆ อันนั้นน่าจะ
ใช่ไม่งั้นมันไม่
ทรมานไป
หนาว
ไหวเพราะมันทรมานมากมันจะต้องยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แค่นี้ก็หนาวจะตายอยู่แล้วตอนนี้เห็นแดดเปรี้ยงๆอะติดลบ
แต่จริงๆแล้วหนาวมากถ้าทุกคนมาอยู่จะรู้จริงๆภาพตรงนี้มันไม่ได้ดูเหมือนหนาวแต่จริงๆมันหนาวมาก
หนาวมาก คือปากเนี่ยคือที่ปากพูดแบบนี้เพราะว่าปากมันแข็ง
<laughs> เพราะฟังมันแข็งอะ
เดี๋ยวภาพไม่ดูมันหนาวคืออะไรภาพมันหนาวเนี่ยหนาวตายอยู่
พูดไม่ได้อะ หิมะเต็มไม่ก็คือมันแดดเปรี้ยงไงแต่แดดเปรี้ยงแต่มันหนาว
อ๋อโอเคโอเค หนาวมากหนาวมากมันมีลมด้วย
ก็คือฟูราโนะเนี่ยถ้าใครมาก็คือมาที่ยูมะนะ วาย ยู เอ็ม เอ แล้วก็หรืออาจจะแบบจองล่วงหน้าก็เข้าไปในเว็บอะ
โอ้ย
search ว่าฟูราโนะ dog sledding ก็จะเจอแล้วก็มาได้คนละ สี่พัน เยนก็มาเล่นกับน้องหมาแล้วก็มาถ่ายรูปกับน้องหมาแล้วก็มาเล่น dog sled ค่ะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่าถ้าเกิดนั่นอาจมีคิวอาจจะต้องรอนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้นานมากเนาะโอเคน่ารักแล้วก็มีน้องม้าด้วยเนี่ยนี่เหมือนเป็นม้าแคระน้องพิมชอบ